สวัสดีครับเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกมาอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่ในเวอร์ชั่น กักตัว 14 วันนะครับ ต้องเงียบๆหน่อยคนเยอะ แล้วก็ แอดก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลจดอะไรมาเลยก็อาจจำผิดจำถูกได้ก็ คืนนี้จะ วิพากษ์วิจารณ์คู่ที่กำลังลุ้นไป 4 โควต้าแชมเปี้ยนลีกนะครับลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็มี ลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่นะครับลิเวอร์พูลก็ นัดที่แล้ว ได้อลิสันนะครับก็ โชคดีไปครับมงทำประตูชัยทำให้ลิเวอร์พูลยังอยู่เส้นทางลุ้น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ส่วน อีกทีมหนึ่งก็ เป็นสเปอร์ อันนี้จำไม่ได้จริงแอด แต่ว่าสเปอร์น่าจะฟอร์มดีกว่าทีมที่ไม่น่าเป็นเจ้าบ้านนะครับน่าจะดีกว่า แล้วก็ คืนนี้ก็บอลเยอะครับแต่ว่าแอด มาในเวอร์ชั่นกักตัวก็เลยไม่มีข้อมูลอะไรมากแล้วครับ ส่วนคืนนี้บิ๊กแมตช์เชลซีกับเลสเตอร์เจอกันอีกแล้ว นัดนี้ เชลซีน่าจะ จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับเพราะว่า จะลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเลสเตอร์ก็ด้วยครับถ้าหลุดคะแนนไป นัดนี้ น่าจะเสมอกันนะครับตัดแต้มส่วนลิเวอร์พูลเจอเบอร์ลี่นี่ น่าจะไม่ต่ำกว่า 2-0 3-0 ครับเพราะว่าเบอร์ลี่นี่ ตกชั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแอดไม่มีข้อมูลเลย ก็ ขอให้คนที่กักตัวที่เหลืออื่น ไม่เป็นอะไรกลับไปทำงานโดยสวัสดิภาพนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมผมอยู่อีกหลายวันนะครับไม่บอกอยู่ไหน